โสมนัสการอนันต์เจียรธานามฉันวันนางงามเรื่องรอง
ขอประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมนะคะ
เงินคำ มากมายไก่กองเทวดาค้ำครองอำนวยความ
รบกวนขยับออกมา อีกหน่อยนะคะเพราะมันบังกรรมการนะคะขอความอนุเคราะห์ด้วยค่ะ
อรหันตาบนในการ
ถอยออกมาอีกนิดนึงนะคะ ตามมาด้วยขบวน
ค่ะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ พี่น้องที่มารับชมนะคะขอให้ที่อยู่บริเวณทั้งสองฝั่งนะคะถอยหลังอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ดูเวลาถ่ายภาพจะได้สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะสวยงามมากค่ะนะคะขบวนฟ้อน
ค่ะ
นางรำประมาณ30คนนะคะ
จากโรงเรียนบัวขาวนะคะ
โรงเรียนบัวขาวนะคะ สวยงามมากค่ะ
แสงเทสองลำนาวาสองที่พงถึงฟ้า15แดนดิน
อ่ะ
สองหอดเมืองแทนแดนพิมานภูมินส่องไปตามกระแสสิน
หยุด ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนนางรำของโรงเรียนบัวขาวด้วยค่ะสวยงามมากเลยน้องๆจากโรงเรียนบัวขาวนะคะ
จร ดังแสงจันทร์แสงหินงามก่อนมิ่งมหาคานิสรทั่วพิภพพสุธาส่องไปถึงเบื้องแดนเทวากินมวนมุกหาสุขันธาลอยวน
ค่ะ ตัวนี้ท่านมาร่วมขบวนนะคะไม่ได้ ประกวดนะคะตัวนี้เป็นจากโรงเรียนบัวขาวนะคะเป็นการมาร่วมในงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านนะคะของบ้านกุดหว้าของเราในปี67ในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านมาร่วมในงานบุญในครั้งนี้ได้นำ
สะอ่อนพ่อแม่พี่น้อง นักร้องกับเมื่อยยา
บุคลากรก็คือน้องๆนักเรียนนะคะมาร่วมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะหวังว่าโอกาสหน้าก็คงได้รับความร่วมมืออีกเช่นเคยนะคะ
องค์มหากษัตร
ขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ี โอรสองภูมิขอให้อยู่ดีทอน แนบเนาให้มีสุขอย่าได้มีหอนขอให้อยู่ดีทอนเนี่ยพันพันวาสา เอกองค์มิ่งมหาไกรสอนสุขีทีทอนโรคาอย่าได้มี71พรรษาอยู่อย่างนี้ขอให้อยู่สุขปีแบบ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณ ท่านผอ.วณิชบุตรดีผอ.โรงเรียนบัวขาวขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้ความร่วมมือ
สืบไป ราชวงศ์จักรี ต้องเกลียงไกร
กับทางเทศบาลของกุดว่าของเรานะคะ ตามมาด้วย รถดนตรีและ รถ บั้งไฟนะคะ สวยงามมากนะคะ
ตอนนี้การเล่นดนตรีก็เป็นการเล่นดนตรีค่ะ ของน้องๆนะคะจากโรงเรียนบัวขาวนะคะเป็นการสืบสานซึ่งศิลปะวัฒ ฒนธรรมนะคะ ก็คือเป็นดนตรีพื้นเมืองนะคะเป็นการสืบทอดนะคะ
เราประชาพวกนิกรขอย่อมือไหววอนต่อพระองค์ผู้ดี
สิ่งดีๆให้อนุรักษ์ไว้ ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปงลางเป็นปี่เป็นแคนนะคะ
ที่กำลังและแพ้ดาวพระชน เพราะบางหลายพันปีตั้งที่หลวงไทย
เป็นดนตรีพื้นเมืองนะคะที่
สุศิลปะที่สืบไป
พวกเราได้ฟังแล้วนี่จะทำให้พวกเรานี้ คนไหนที่ไปไกลๆนะคะ ไม่ว่าจะไปกรุงเทพถ้าได้ยินเสียงโหวดเสียงปี่เสียงแคนนี้ทำให้คิดถึงบ้านเลยนะคะ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะของชาวอีสานนะคะ โดยเฉพาะในบ้านกุดว่าของเรานะคะ ก็มีของดีนะคะ มีอาจารย์นักดนตรีนะคะที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับ ภูมิปัญญาต่างๆ ให้กับเยาวชนรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็มาเรียนรู้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่ตำบลกุดว่าของเรานะคะ ตัวนี้เป็นบั้งไฟนะคะที่มาประกอบนะคะในขบวนนะคะ ยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตามที่ดิฉันได้ดูนะคะ ตอนที่มีการปล่อยขบวน